สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง โอ้คือสิไข้นี่แหละพี่น้องฟังแต่เสียงไก่โลดพี่น้องเอ้ยฮอดก็สิบ่อยากตื่นนะครับมื้อนี้เป็นวันอ่าหยุดพักแรมนะครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราอ่าพักหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันก็ได้เดินทางมาจากอ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาฮอดอ่าที่พักก็ประมาณหกโมงนะครับหกโมงโดยประมาณนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราอ่าพักแรมกันอยู่ที่อ่าวัดภูคารามนะครับพี่น้อง วัดโพคารามนะครับอำเภออู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาส่งข้าวส่งน้ำก็มาได้ครับพี่น้อง นี่คือสถานที่อ่าหม้องพักแรมนะครับพี่น้อง นี่พักอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้องนอนกันอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง เป็นวันหยุดที่แบบว่าบ่ได้หยุดไปนั่นไปนี่ครับพี่น้อง เป็นวันหยุดที่เดินทางนะครับ เป็นมื้อหยุดที่เดินทาง เดินทางมาฮอดแล้วก็พากันหาหม้องอ่าพักหม้องเซาพาหม้องหลับหม้องนอนนะครับ ตื่นขึ้นแล้วก็พากันหิวบาดนี้จักสิได้หยังช่วยล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นเด็กน้อยลงกลุ่มอยู่บอกว่าร้านหมูกระทะอยู่บ่ไกลว่าซั้นก็อยากอยู่เดะพี่น้องหมูกระทะก็ได้ โอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ปรับนำบ่ทัน มามื้อนี้ก็บ่หนาวเดะพี่น้อง มาฮอดสุพรรณก็บ่หนาวนี่ครับ ลงรถมาก็พออยู่อยู่ครับ แต่ว่าบ้านเราถ้าเป็นเวลานี้แล้ว แบบลมวอยๆเย็นจ่อยจ่อยแล้วเดะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่สุพรรณนี่อากาศก็คือว่าปกติครับบ่ร้อนบ่บ่ร้อนบ่หนาวนะครับ ถือว่าเป็นอากาศดี แต่ว่าอ่าดึกดึกก็บ่แน่คือกันครับว่าสิเป็นอากาศแบบใดสิเป็นสภาพใด สิร้อนหรือสิหนาวกว่านี้หรือสิจั่งใดก็ยังบ่ทันรู้นะครับ ว่าก็ลงจากรถครับพี่น้องเบิดมื้อเบิดค่ำตื่นขึ้นมาจับโทรศัพท์เหลืออยู่สิบหกเปอร์เซ็นต์ขนาดบ่ได้เล่นเนาะพี่น้อง แบตจั่งใดจั่งเบิดไวแท้ทั้งสองเครื่องเลย เครื่อง Oppo เหลืออยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เครื่อง iPhone เหลืออยู่สิบหกเปอร์เซ็นต์สิได้หาหม้องชาร์จตั่วครับบัดนี้ก็เลยฟ้าวถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ตอนนี้มาฮอดจอดถึงสถานที่อ่าพักแรมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วัดโพคารามนะครับอำเภออ่าอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราอ่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้อยากมาถามข่าวถามคราวอยากมาส่งข้าวส่งน้ำลูกเต้าก็มาได้เด้อครับนี่ล่ะหม้องพักแรมพากันนอนอยู่ศาลานี่แหละครับพี่น้อง นอนเบิดมื้อแล้วสิพากันนอนง่ายบ่บุพี่น้องสิพากันหลับง่ายบ่เข้าเฝ้าพระอินทร์เดินทางอ่าตั้งแต่ศรีสะเกษจนมาฮอดสุพรรณกักเลยพี่น้อง นอนเบิดมื้อเบิดค่ำ บรรยากาศการพักแรม นอนอยู่คือหม้องข้างเก่านี่แหละครับพี่น้อง นอนศาลาพักญาติข้างเมรุนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ อาศัยวัดอาศัยโรงเรียนอาศัยนี่ไป พอได้พักได้เซา บัดมื้อว่างว่างมื้อพักจั่งซี้อากาศคือบ่หนาวแหน่เนาะพี่น้องได้นอนห่มผ้า คือสิสำบายคิงดีแท้ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศวันพักแรม พี่น้องเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็มาเบิ่งครับว่าโอ้หมอลำเป็นจั่งใด เพิ่นมาถามข่าวถามคราว พี่น้อง ขี่รถออกมาเบิ่งมาแยงลูกเต้า นะครับ โอ้บ่ค่อยได้มาจักเที่ยเดะครับพี่น้อง สุพรรณบุรีโดนโดนเที่ยจั่งสิมีโอกาสได้มานะครับนี่พี่น้องก็ อ่าพากันขี่รถออกมาถามข่าวถามคราวออกมาเบิ่งรถหมอลำเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดกินจั่งใดว่าซั้นพี่น้อง เพิ่นตื่นเต้นนั่นแหมครับพี่น้องเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ ก็คืออีสานบ้านเราเดะอีสานบ้านเรานี่โอ้ย บ้านใดจังหวัดใดอำเภอใดก็ไปเล่นเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิคุ้นเคยคุ้นตากันแต่ว่าพี่น้องสุพรรณโดนโดนเทื่อเนี่ยพี่น้องจั่งสิได้มานะครับ ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็สิถามลูกถามเต้าก่อนลูกๆเต้าๆทีมงานทีมแดนซ์ของเราพากันได้ช่วยข้าวช่วยน้ำแล้วไปพากันไป กินไสจั่งใด แต่ว่าส่วนมากก็สิพากันกินอยู่อ่าครัววงนี่แหละพี่น้องครัววงก็เฮ็ดคือเก่า อ่าครัวคุณอ่า แม่นุ้ย น้องกิ๊กก็ทำคือเก่านะครับแต่ส่วนมากก็สิพากัน ไปหากินข้างนอก อยากซดก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อนอยากกินตามสั่งอยากหมูกระทะไปซั้นแหล้วเนาะพี่น้องมื้อวันหยุดเนาะ อันนี้รถปาโกหัวก็สิฮอดพี่น้องกำลังอ่า อ่าตามกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ทันฮอดเบิดซุคันเดะพี่น้องรถบัสก็หัวก็ฮอดสองคันครับ เหลือ ก็จะเหลือรถอาจารย์นักดนตรี ก็รถบัสผู้หญิง กำลัง เข้ามาครับ อยู่เทิงรถน่ะนอนดีหลายพี่น้อง แต่ว่า ตอนแรกก็ตั้งใจว่าสินอนเทิงรถเลยเดะครับบัดนี้แบตก็เบิดต้องหาหม้องชาร์จแบตแล้วอีกอย่างหนึ่งยุงหลายแรงครับ มุงมิงมุงมิงมุงมิงอยู่ตอมอยู่นำหูนำหยังนี่โอ๊ยไก่ แต่สู้ให้ยุงหลายพี่น้อง มันก็นอนบ่ได้แหล้วเทิงรถน่ะต้องได้ลงมาข้างล่าง ว่าก็ลงจากรถติลูก
แม่นแม่
ป๊าดเรานอนงานกันอยู่สองแม่เนาะกับสามกับแม่ กับสาวแตงโมเนาะ
นอน
ยุงหลายโพดเนาะอยู่เทิงรถแหม
ยุงกัดหนู หนูเลย
เออ
หูเมื่อ
มาครูก็ว่าสินอนเทิงรถเดะแม่นวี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 โอ้ยว่าเป็นสู้รบปรบมือกัน
ก็เลยลงมา โอ้
ได้ยินว่าเขาว่ามีร้านหมูกระทะเห็นเขาบอกอยู่ในกลุ่มก็เริ่มอยากอยู่เดะล่ะเขาว่าบ่ไกลพากันย่างฮอดอยู่ว่าซั่นลูก เราสิได้ไปตัวไปชิมติ อยากอยู่เดะ
โจกบอกว่าพี่ต่อชวนไป
น่า พู้นพากันอยู่ศาลาพู้นพากันย่างไปหาหม้องหลับหม้องนอนหาหม้องเบิ่ง ผู้ฮอดก็ฮอดผู้บ่ทันฮอดก็บ่ทันฮอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใกล้ก็สิได้กินยารัดไว้คือกันล่ะพี่น้อง บ่ไหว เป็นเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเจ็บคิงแล้วล่ะ คือสิทรงสิบ่สำบายเลยสิกินยาอัดไว้ กินข้าวกินยาอัดไว้ซะก่อนครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อพักแรมอยู่นอนสบายอยู่นะครับได้พักผ่อนเต็มที่กินข้าวกินน้ำ กินยา อ่ะเบิ่งเสียงก็เปลี่ยนแหน่แล้ว ปรับนำบ่ทันพี่น้องอากาศก็ได้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นะครับ มาฮอดแล้วครับตอนนี้รถบัสของเราก็กำลัง อ่าจอด เทียบ เริ่มทยอยมาอ่าเรื่อยๆครับ สิได้พักผ่อนให้เต็มที่มื้ออื่นก็สิได้สู้งานกันต่อกันยาวๆอีกนะครับ คันแม่นบ่ได้เดินทางไกลก็บ่ได้พักนะครับพี่น้องงานมีตลอดเลย นะครับ มีงานก็มีเงินเนาะพี่น้องเนาะสู้เอาทนเอา นะครับรู้จักเก็บรู้จักเมี้ยนก็รู้จักได้เท่านั้นล่ะครับพี่น้องครับ เอาสำหรับพี่น้องแบตก็สิเบิดแล้วครับ เดี๋ยวใกล้ไปหาซวยข้าวซวยน้ำซะก่อนแล้วก็ไปชาร์จแบตซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกราบขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องจังรออัปเดตรอเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็สิพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ